แข่งกับปืนเชลซีจับตาดึงอีซัค สิงห์เหล่อูเช่กลางไนจีเรีย โบรี่เรียกซาอุฮุบเชลซี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูและชอบใจกันแต่ไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกๆช่องทางของ Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมใครยังไม่กด Follow ใครไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Give Me Sport นะครับผมบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยหูผึ่งเลยนะในการที่จะดึงอเล็กซานเดอร์อีซัคไปนะครับผมเพราะว่าอีซัคเนี่ยเริ่มไม่พอใจนะครับผมการที่ไม่ได้ไปเล่นถ้วยยุโรปเลยนะครับผมในนามของสโมสรเนี่ยเกือบจะ2ปีเข้าไปแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ย Give Me Sport บอกว่ายังไงนะเขาบอกว่า อีซัคเนี่ยอาจจะพิจารณาหาความท้าทายใหม่ๆนะในกรณีที่ว่าถ้านิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ในฤดูกาลหน้านะครับผมตามรายงานเนี่ยอย่างที่บอก Give Me Sport นะบอกว่า ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้เนี่ยตัวของอีซัคเนี่ยลงไปแล้ว7เกมใช่ไหมยิงไปได้แค่1ลูกนะครับผมแต่ฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยกุนซือของทีมนะครับผมก็ต้องการเก็บเขาไว้นะเป็นตัวเลือกหลักสำคัญในแนวรุกเลยเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าแทนที่จะปล่อยเขาย้ายเนี่ยไปเสริมคู่แข่งอย่างเชลซีหรืออาร์เซนอลในกลางฤดูกาลเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่านี้มีความเสี่ยงมากเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะ อีซัคเนี่ยไม่ต้องการเผชิญกับการพลาดเล่นฟุตบอลยุโรป2ฤดูกาลติดต่อกันนะแต่ถ้านิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีซัคสนใจจะย้ายทีมแน่ๆนะครับผมอย่างที่บอกนะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเหลือสัญญาอีก3ปีนะครับผมแล้วก็รับค่าเหนื่อยเนี่ยประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะแต่นิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะขายเขาในเดือนมกรานะครับผมแม้ว่าการเจรจาสัญญาใหม่เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะนิวคาสเซิลเนี่ยยังหวังว่าอีซัคเนี่ยจะคืนฟอร์มยิงประตูนะครับผมและช่วยพาทีมเนี่ยติดอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะโดยพวกเขาเนี่ยรู้ว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นอาร์เซนอลและก็เชลซีเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของอีซัคอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะครับผม อันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบเอ้ยที่เรามีข่าวช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมเอ้ยอยากจะได้อีซัคเลยมาเงี้ยแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยตอนนั้นนักเตะอาจจะยังไม่เล่นด้วยแต่พอดูทิศทางแล้วอีซัคก็แบบ ถ้ากูไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป2ปีติดอย่างเงี้ย2ซีซั่นติดอย่างเงี้ยก็อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ <laughs> และถ้าสมมติต้องมารอดูกันแล้วกันว่าถ้าสมมติเน้นฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจบฤดูกาลเนี่ยเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะจบที่อันดับเท่าไหร่แล้วก็จะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็ตามที่อีซัคต้องการหรือเปล่าอันนี้ในแง่ของการตอบโจทย์นี้นะในส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับผมเชลซีนี่มีข่าวของ2คนแล้วนะเมื่อวานก็มีข่าวกับเกียวเคเรสใช่ไหมวันนี้ก็มีข่าวกับอีซัคนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยไปถึงตลาดมกราเนี่ยเชลซีจะมีปัญหาฟอร์มฝืดแค่ไหนแล้วต้องไปซื้อกองหน้ามาเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวไว้รอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากฝั่งสเปนนะโดยมาเตโอโมเลโตของเรเลโวนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยสนใจคนในรูปนะครับผมนั่นก็คือคริสตันตันอูเช่นะครับผมเป็นกองกลางนะอายุ 21 ปีนะครับผมกองกลางตัวรุกนะเล่นในทั้งตัวรุกแล้วก็ box to box นะครับผมสูง 190 เลยนะอายุ 21 ปีเท่านั้นเองนะครับผมเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่สอบถามเกี่ยวกับอูเช่นะครับผมมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีของเกตาเฟ่นะแต่พวกเขาเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันและเชื่อว่านักเตะเนี่ยเหมาะกับพรีเมียร์ลีกด้วยนะและตอนนี้เนี่ยตัวนักเตะกำลังโฟกัสไปที่เกตาเฟ่เท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูคือ เอาจริงๆเกมรุกเนี่ยเรามีตัวเยอะแล้วนะ มีหลายตัวเลยอ่ะเนี่ยพาเมอร์เอ้ยวิลเลียนก็กำลังจะมาอยากจะขอเอสบอลวิลเลียนใช่ไหมอยากจะขอเล่นเบอร์ 10 ด้วยซ้ำอ่ะแล้วไอ้ตัวนี้จะเอามาอีกไหนจะมีเฟลิกอีกโอ้โหเบอร์ 10 เยอะเกินก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสื่ออื่นเนี่ยจะพูดเรื่องนี้มากแค่ไหนนะเดี๋ยวต้องรอดูด้วยว่าจะซื้อมา rotation หรือจะซื้อมาเพื่อปั้นขายหรือซื้อมาจะเอาไปแบบส่งยืมอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ้าวเดี๋ยวรอดูทิศทางกันต่อไปแล้วกันนะครับผมจำชื่อไว้นะคริสซันตันอูเช่นะครับผมคริสซันตันอูเช่นะเป็นกองกลางดาวรุ่งชาวไนจีเรียนะครับผมอ่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเริ่มจะงองแงงองแงนะครับผมกับโชโชอาชิมฟงนะอันนี้รายงานจากหลายสื่อเลยนะครับผม tier 1ด้วยนะรายงานจากแอตติก UK นะครับผมไซมอนจอห์นสันแล้วก็เลียมโทมี่นะครับผมแล้วก็ฟาบิโซโรมาโน่นะแล้วก็แมตต์ลอด้วยนะครับผมฝั่งแอตติก UK เนี่ยบอกว่ายังไงก่อน เขาบอกว่าอาชิมฟงเนี่ยได้รับแจ้งนะครับผมกับเชลซีนะว่าจะไม่ได้เล่นทีมชุดใหญ่หรือทีมเยาวชนทีม develop เลยนะครับผมถ้ายังไม่ต่อสัญญาใหม่นะอาจิมฟงเนี่ยมีสัญญาจนถึงปี 2026 นะและเชลซีเนี่ยได้เปิดฉากเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับอาจิมฟงไปแล้วแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับผมในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเชลซีกับอาจิมฟงนะเป็นตัวเลือกนะครับผมมาให้อาจิมฟงเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับ3นะต่อจากริสเจมแล้วก็กุสโต้นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ถึงตอนนั้นเนี่ยเชลซีไม่ได้เปโดรีมานะครับผมและยังมีอาจิมฟงอยู่เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะมีอาจิมฟงอยู่ด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่า มีรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมอาจิมฟงเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรเลยนะครับผมมีทั้งเรอัลมาดริดหรืออะไรต่างๆที่เคยเล่าให้ฟังไปเนาะแต่เชลซีเนี่ยไม่ต้องการขายและยังมีแผนที่จะเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและยังมองโลกในแง่ดีว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ด้วยเหมือนกันเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธความสนใจของบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์กับโควิลไปด้วยแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะโรมาโน่ต่อกับอาจิมปงนะบอกว่า เชลซีเนี่ยมีความรู้สึกว่าสโมสรอื่นเนี่ยอยากจะทำเรื่องเซ็นสัญญากับอาจิมพงศ์นะครับผมและได้บอกกับนักเตะนะว่าต้องการเนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างต่อเนื่องนะครับผมการต่อสัญญาใหม่เนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะซึ่งไม่อยากจะเสียเขาไปแบบฟรีๆนะครับผมเชลซีเนี่ยต้องการจะเก็บเขาไว้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสัญญาที่ยื่นเข้ามาด้วยตอนนี้เนี่ยเชลซีได้เจรจากับเอเย่นของอาจิมพงศ์ไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะทิ้งท้ายจากแมตต์ลอนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ย พยายามจะหาทางออกเรื่องสัญญากับอาจิมฟงนะหลังจากที่เชื่อว่าตกลงกันได้แล้วอาจิมฟงเนี่ยถูกแจ้งว่าจะไม่ได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่หรือทีมเยาวชนเลยหลังจากที่ผิดสัญญาเรื่องของสัญญาใหม่ว่าไม่ต่อสักทีนะครับผมตอนนี้เนี่ยเพราะอะไรไม่รู้ยังไม่ทราบสาเหตุนะซึ่งเชลซีเนี่ยเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะต่อสัญญาแล้วนะและเชลซีเนี่ยรู้สึกสับสนนะครับผมเมื่อพบว่าเขาเนี่ยยังไม่ต่อสัญญาอีกนะและยังกระตือรือร้นที่พยายามหาข้อตกลงร่วมกันนะครับผมอาจิมฟงเนี่ยตอนนี้เหลือสัญญาอีกแค่18เดือนนะและเชลซีเนี่ยไม่ได้เป็นสโมสรเดียวที่แสดงจุดยืนว่าต้องการจะให้เขาไปเป็นอนาคตของสโมสรนะแต่สิ่งนี้เนี่ยยังคงมีความกังวลนะครับผมเพราะอาจิมฟงเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของทั้งลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดนะครับผมที่ยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่ด้วยเหมือนกันและเชลซีเนี่ย เชื่อว่าได้แสดงให้อาชิมฟงเห็นแล้วนะครับผมและนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์คนอื่นๆด้วยนะว่าเส้นทางในการจะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และสโมสรเนี่ยก็เต็มใจที่จะให้โอกาสกับนักเตะ homegrown ที่มีพรสวรรค์ทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับผมอ้าวก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะถ้าลักษณะเนี้ยถ้าที่เล่าให้ฟังก็คืออยู่ดีก็เบี้ยวต่อสัญญานะครับผมพอเบี้ยวต่อสัญญาไปเสร็จเนี่ยอ้าวเชลซีก็เลยแบบถ้ามึงยังสรุปกับตัวเองไม่ได้งั้นมึงพักก่อนยังไม่ต้องเล่นชุดใหญ่ยังไม่ต้องเล่นชุดเยาวชนเลยนะตกลงกันได้ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องอนาคตอีกทีอาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ อยู่อีกประมาณ18เดือนนะ2026นะครับผมน่าจะหาข้อตกลงกันได้นั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเชลซีกับอาจิมฟงเนี่ยจะตกลงกันได้หรือเปล่านะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะครับผมแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าทูเคิลเนี่ยจะได้รับการต้อนรับที่เชลซีนะครับผมหลังจากที่ได้รับงานคุมทีมชาติอังกฤษไปแล้วเลยจะเริ่มงานเนี่ยวันที่1มกรานะครับผมทูเคิลเนี่ยสามารถคาดหวังกับการต้อนรับแบบฮีโร่จากแฟนบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้เลยนะเมื่อพวกเขานะครับผมอย่างที่บอกนะถ้าทูเคิลเนี่ยจะกลับมาดูนักเตะอังกฤษนะมันจะเป็นริสเจมโควิลมาดูเอเคนะครับผมหลังจากที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกกันไปในฐานะผู้จัดการทีมของเชลซีนะจะกลับมาอย่างฮีโร่เลย เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะแยกทางกับเจ้าของอเมริกันนะครับผมแต่เชลซีเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยให้ทูเคิลเนี่ยคว้าแชมป์เวิลด์คัพปี 2026 ในฐานะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษด้วยนะมันจึงเป็นข่าวดีสำหรับโคพาเมอร์แล้วก็เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆที่เป็นทีมชาติอังกฤษนะหวังว่าจะได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของทูเคิลอย่างสม่ำเสมอและจะได้การรับประโยชน์นะครับผมจากการมาเป็นแขกรับเชิญที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในฐานะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ด้วยนะครับผมก็คือ แยกทางกันไม่ดีไม่เป็นไรอ่ะแต่นักเตะยังมีคนอังกฤษเยอะเหมือนกันก็หวังว่าจะแบบส่งให้แล้วก็ให้ทูเคิลให้โอกาสหน่อยอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าตอนที่ทูเคิลเนี่ยมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยจะได้รับการต้อนรับเป็นยังไงจะมีโอ้โหจัดงานรอเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมยังไงก็ ขอต้อนรับล่วงหน้าแล้วกันนะสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปไปพูดถึงเอสเตบาบิลเลียนหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมก็ยังเป็นเรื่องของว่า เชลซีเนี่ยรู้สึกฟินใช้คำนี้รู้สึกฟินกับตัวเองมากที่โอ้โหสุดท้ายเนี่ยได้ไปปิดดาวรุ่งแบบระดับท็อปของแบบเขาเนี่ยตัวท็อประดับโลกอย่างเอสเตบาบิลเลียนมาได้เลยเนี่ยโรมาโน่เนี่ยบอกว่า วิธีการที่เชลซีเนี่ยต่อสู้เพื่อเอสเตบาบิเลียนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและบ้ามากๆนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสโรมาโน่เขาบอกเขาจะมาเล่าให้ฟังสิ่งที่อยากจะบอกเลยนะครับผมก็คือภายในของเชลซีเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเนื้อเต้นอย่างมากเลยนะการที่ได้เอสเตบาบิเลียนเนี่ยมาร่วมทีมและเชื่อว่าได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ตัวท็อปของโลกและไม่ใช่แค่อเมริกาใต้เท่านั้นนะเชลซีเนี่ยได้รับงานที่ดีกับเอสเตบาบิเลียนนะครับผมทั้งในและนอกสนามมีความเป็นมืออาชีพความมุ่งมั่นโฟกัสและประสบความสำเร็จต้องการจะประสบความสำเร็จในเขาเรียกในโลกฟุตบอลด้วยนะครับผมเอสเตบาบิเลียนเนี่ยจะมาที่อังกฤษก่อนปลายปีนี้นะจะมาเนี่ยเป็นแผนที่จะมาเยือนลอนดอนมาเดินทางเพื่อการปรับตัวนะครับผมแล้วก็อาจจะมาที่คอแพมและอาจจะไปโผล่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเหมือนกันนะเชลซีเนี่ยวางแผนการเดินทางอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าสิ้นปีเนี่ยจะเห็นเอสเตบาบิเลียนไปโผล่ที่ไหนบ้างจะไปโผล่คุยกับมาเลสกาจะไปอยู่ใน เขาเรียกนะไปดูบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะครับผมขอต้อนรับอย่างเป็นล่วงหน้าต้อนรับอย่างเป็นล่วงหน้าต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับเอสเตบาบิเลียนนะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้ไปทิ้งท้ายนะครับผมข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับท็อดด์ โบห์ลี่หน่อยนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากมิเกลเดลานี่นะครับผมบอกว่า อาจจะมีแบบมีการสนใจจากกลุ่มทุนซาอุกับเชลซีด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะอ้าวฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะเขาบอกว่า มีความรู้สึกนะครับผมว่าจากทางซาอุเนี่ยกำลังมองหานะครับผมทีมใหญ่ๆในยุโรปนะครับผมเพื่อจะมาลงทุนนะและเชลซีเนี่ย เป็นหนึ่งในสโมสรที่เจ้าหน้าที่จากซาอุเนี่ยกำลังจับตามองอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีการเทคโอเวอร์ไปแล้วนะในช่วงปี 2022 อันนี้จะเป็นการเทคโอเวอร์สำหรับอนาคตด้วยนะแล้วก็มีลิเวอร์พูลและบาร์ซ่าเนี่ยเป็นอีก2ทีมที่ให้ความสนใจจากซาอุด้วยเหมือนกันนะครับผม เขาบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้ท็อดด์ โบห์ลี่นะครับผมและเบดาเอไบลี่เนี่ยสองเจ้าของร่วมเนี่ยไม่มีแสดงท่าทีนะว่าจะขายหุ้นของพวกเขาออกไปนะครับผมแต่นอกจากนี้นะอย่าลืมนะว่ายังมีสงครามภายในอยู่นะระหว่างผู้บริหารนะครับผมโบลี่และก็เอไบลี่เนี่ยพยายามจะซื้อหุ้นของอีกฝ่ายเพื่อมาควบคุมอำนาจในสโมสรด้วยเหมือนกันนะซึ่ง อย่างที่บอกนะสรุปให้ฟังก็คือ ยังตีกันอยู่แล้วก็พยายามที่จะหาซื้อหุ้นกันอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะและอาจจะเป็นไปได้นะว่าโบลี่เนี่ยที่มีความสัมพันธ์เคยมีรูปที่แบบไปนั่งคุยอยู่ที่ซาอุด้วยเหมือนกันน่ะแล้วก็อาจจะมีการแบบเฮ้ย ดึงหุ้น ดึงแบบกลุ่มทุนซาอุเนี่ยมาซื้อหุ้น มาเทหุ้นจ่ายให้คนอื่นอันยอกวิทหรือคนอื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มีอำนาจเหนือกว่ามาคานอำนาจกันอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ก็ฟังได้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยซาอุเนี่ยจะมาเป็น back ให้กับโบลี่หรือเปล่าผมเดาแบบนี้นะผมเดาแบบนี้นะทุกคนอย่างเงี้ยลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นไงข่าววันนี้นะครับผมจับตาดึงอีซัคอยากได้หรือเปล่าอยากได้ตัวอื่นอยากได้โบนิเฟสอยากได้เคเคเรสอยากได้เซสโกอยากได้โอซิมเฮนคิดเห็นไงลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็เลอูเช่นะใครเคยดูฟอร์มบ้างเป็นยังไงบ้างลองแชร์มาดูได้นะครับผมแล้วก็คิดว่า อย่างที่บอกนะโบลี่เนี่ยจะไปเรียกซาอุมาเป็น back ในการแบบ take หุ้นสโมสรได้หรือเปล่าคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมลาคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย